คุณเทพไทเสนพงศ์ฮะคุณเทพไทเสนพงศ์เนี่ยตอนแรกคิดว่ารอด แต่หลังแกเปลี่ยนใจแล้วแกดูแล้วว่า
จะวิเคราะห์ได้เลยว่า
เฮ้ยโอกาส น่าจะไม่รอดทีนี้
ค่ะ ของท่านนายกนะ
คนที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรี
ของทั้งท่านนายกด้วยนะ
อ๋อ
คุณเทพไทยัง
ถ้าหาก
บอกแปะข้างฝาไว้เลยด้วย
เหตุทางการเมือง
ค่ะ
คนจะมาเป็นนายกคือ
รัฐธรรมนูญ
นายอนุทินชาญวีรกูล
พ้นจากตำแหน่งนายก
โอ้โฮ
อันนี้เทพไทเสนพงศ์กล่าวฮะ
ค่ะ
คนที่โดดเด่นที่สุดในตอนนี้ ใครที่ติดตามการเมืองในตอนนี้ จะวิเคราะห์ได้เลยว่า คนที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีแทนคุณเศรษฐา ถ้าหากคุณเศรษฐาได้รับอุบัติเหตุทางการเมือง ถูกศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยให้หลุดพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี คนที่โดดเด่นที่สุดในตอนนี้ มีโหเฮงดี มีออร่าจับ นั่นก็คือคุณอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ไม่ว่าคุณอนุทินจะ ถล่มตัวเอง ซึ่งเป็นบุคลิกของคุณอนุทินอ่อนน้อมถ่อมตน ไม่อยากที่จะ เป็นเป้าทางการเมือง ไม่อยากจะถูกกล่าวหาว่า กระเยี่ยนกระหือรือหรือกระสันที่จะเป็นนายกรัฐมนตรี ซึ่งเป็นบุคลิกที่คนไทยชื่นชอบ บุคลิกแบบนี้ และสถานการณ์การเมืองตอนนี้ก็เอื้ออำนวยต่อคุณอนุทินมาก เพราะศาลรัฐธรรมนูญอาจจะวินิจฉัยให้คุณเศรษฐาหลุดพ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรี และผลงานของรัฐบาลเศรษฐาไม่เข้าตาประชาชน รวมถึง การที่คุณอนุทินกับคุณทักษิณ เจอกันที่เขาใหญ่ จนมีเสียงเล่าลือเล่าอ้างว่าเกิดปฏิญญาเขาใหญ่ขึ้นมา แล้วก็ทำให้คุณเศรษฐาหน้าแตก ต้องถอย เรื่องการนำกัญชาไปเป็นยาเสพติด ซึ่งเป็นความพ่ายแพ้ของ คุณเศรษฐา ต่อคุณอนุทิน เพราะฉะนั้นจับตาดูกันต่อไป คิดว่าไม่นานนี้แต่คนที่จะมาเป็นนายกรัฐมนตรีแทนคุณเศรษฐาได้ในตอนนี้ก็คืออนุทินชาญวีรกุล
นี่
โอ้ฟันธง
อันนี้เทพไทเสนพงศ์วิเคราะห์ฮะ
ค่ะ
นะ แต่ไม่รู้ว่าจะเป็นการพยายาม นะชี้เป้าไปที่อนุทินคือถ้าบอกว่าใครจะเป็นนายกคนนั้นจะถูกโจมตีทีนี้
อืม
นะจะกลายเป็นศัตรูของคนบางกลุ่มทันที
ค่ะ
นะเพราะคนอื่นเขาเชียร์คนอื่นไง นะเพราะฉะนั้นรอดูปฏิกิริยาหลังจากนี้แต่ถ้าว่ากันตามหน้าเสือ นะอันนี้ความเห็นผมนะ ถ้านายกเศรษฐาไม่ได้เป็นนายกอ่ะคนที่มีโอกาสเยอะสุดก็คือคุณอนุทินจริงๆนั่นแหละ ดูตามแต้มไพ่อยู่ในมือ อำนาจต่อรองที่อยู่ในมือ นะเพราะการเมืองมันคือการต่อรอง ถ้าอุ๊งอิ๊งจะขึ้นมาอุ๊งอิ๊งพร้อมไหมล่ะ
อืม
รับการตรวจสอบในฐานะเจ้าหน้าที่รัฐใต้กฎหมายปปชแจ้งบัญชีทรัพย์สินหนี้สิน
ค่ะ ค่ะ
นะแล้วก็ถูกควบคุมเรื่องผลประโยชน์ทับซ้อนอะไรทุกอย่างพร้อมไหม ท่ามกลางสถานการณ์ที่พรรคเพื่อไทยกำลังถูกวิพากษ์วิจารณ์ปัญหาเศรษฐกิจเรื่องใหญ่
ค่ะ
แล้วประสบการณ์เพียงพอไหม นะเข้ามาแก้ปัญหาเหล่านี้ คุณชัยเกษม
อืม
นะสุขภาพเอื้อหรือเปล่า นะไหวหรือเปล่าเพราะต้อง
ค่ะ
ทั้งงานต่างประเทศทั้งงานในประเทศทั้งไปต่างจังหวัด
อืม ค่ะ
เรื่องการเมืองสารพัดเรื่องเรื่องเศรษฐกิจ ถ้าเพื่อไทยไม่มีตัวคน
อืม
บัญชีรายชื่อมันเหลืออยู่แค่สองไงบัญชีนายกอ่ะ
ค่ะ
จะไปที่ไหน
อืม
จะไปที่ก้าวไกลพิธาก็เป็นไม่ได้
อืม
โดนคดีแฟลชม็อบอ่ะ
ค่ะ
นะสกายวอล์กอ่ะ แล้วก็พิธาก็อีกขั้วหนึ่ง
ค่ะ
ปิดประตูไปได้เลยที่จะข้ามขั้ว นะ ถ้าพรรคร่วมด้วยกันก็ต้องเป็นพรรคที่เพื่อไทยเขาโอเคเพราะว่าเขามีสสเยอะสุดไง เขาก็มีอำนาจต่อรอง
ค่ะ
แล้วเขาจะโอเคกับใคร ใช่ไหมพรรคอันดับสอง คุณอนุทินชาญวีรกูลสสรองลงมา
ค่ะ
แล้วก็ถ้าเกิดยุบพรรคก้าวไกลไม่รู้จะมีสสไหลเข้ามาบ้างหรือเปล่า ถ้าป้างก็เพิ่มจำนวนก็เพิ่มเสียงต่อรอง
ค่ะ
แล้วก็การทำงานของสภาก็ต้องเชื่อมกับสภาสูงวุฒิสภา
อืม สว
นะถ้าคุณอนุทินประสานก็น่าจะราบรื่นถ้าดูจากสภาชุดนี้ นี่ว่ากันตามเนื้อผ้าเลยนะ
ค่ะ
แล้วรวมไปถึงคุณอนุทินก็เคยทำงานในรัฐบาลลุงตู่ นะ ร่วมทำงานกับลุงตู่มา
อืม
ลุงตู่ก็เป็นอดีตผู้บังคับบัญชา
ค่ะ
แล้วจุดยืนคุณอนุทินชัดเจนเรื่องสถาบันพระมหากษัตริย์มากฮะ ที่เห็นอยู่นี้ก็คือในงานที่บุรีรัมย์
ค่ะ
โอ้แล้วเมื่อคืนนี้สุดยอดเลยเดี๋ยวมีภาพบรรยากาศมาให้ชมด้วย นะ อันนี้คือนายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าภูมิใจไทย
ค่ะ
ถ้าไม่ใช่คุณอนุทินก็ต้องพลังประชารัฐลุงป้อม ลุงป้อมพร้อมอยู่แล้วแต่จะเอาอะไรมาต่อรอง
ค่ะ
สสอยู่ในมือก็มีเท่าที่เห็นจะมีอะไรมาต่อรองอีก ใช่ไหม รวมไทยสร้างชาติคุณพีรพันธ์ คุณพีรพันธ์สสก็เท่าที่เห็นอีกอะ
ค่ะ
นะจะเอาอะไรมาต่อรอง นะเพราะฉะนั้นการเมืองเป็นเรื่องของการต่อรองนี่คือโลกความเป็นจริง นะ ที่คุณเทพไทยวิเคราะห์ว่าคุณอนุทินเนี่ยจึงไม่เกินเลยแต่ขึ้นอยู่กับว่าศาลจะตัดสินยังไงแล้วขึ้นอยู่กับว่าเพื่อไทยยอมไหม นะถ้าไม่ยอมจะทำยังไงการเมืองมันก็ติดล็อกมันต้องเลือกนายกใหม่อ่ะ นะเอาอุ๊งอิ๊งขึ้นมาอุ๊งอิ๊งก็ถ้าพร้อมลุยไฟก็เชิญ
อืม
ใช่ไหม อ่า